วันนี้แดดออกบรรยากาศดีดี สมศรีมาแต่เช้า ไปหาถ่าย ที่สถานที่ท่องเที่ยววิวสวยๆให้ดูนะคะ ออกจากบ้านหกโมง ตอนนี้หกโมงเช้านะ ตะวันเกิงฟ้านะ อันนี้ในเมืองนะ หกโมง หกโมงเช้า มีรถซักกันเห็นไหม ถ้าเป็นกรุงเทพนี่ถ้าจะรถติดฝันนั่นนะเนาะ มีจักรยานกี่คัน มีคนวิ่งออกกำลังกาย มีรถเก็บขยะ มีรถกี่คันเห็นไหม ถ้าเป็นกรุงเทพปันนั่นนะเราจะติดอะเนาะ หกโมงเช้าน่ะเนี่ย นี่ในเมืองโคเปนเฮเกนนะ บรรยากาศตอนเช้าในเมืองโคเบนนะคะ แสงแดดกระทบมาเห็นไหม บรรยากาศแม่น้ำ หกโมงเช้านะคะ หกโมง สิบนาที นี่เดี๋ยวตอนบ่ายนะ คนจะมานั่งเรียงแถวทึบ เพราะอย่างเขาชอบแดด ฝรั่งบ้านนี้ ก็จะป้าแดดมีคนถามว่า ต่อช่วงนี้ฤดูหยัง มีสามฤดูพร้อมกันเจ้าตอนนี้ เอ่อ เก้าองศา ถ้าเป็นฝรั่งก็หน้าร้อนเขาอะ แต่หน้าหนาวคนไทยแน่นอนเจ้า <laughs> บรรยากาศสวยๆ เห็นไหมตะวันออกแล้ว หกโมงเช้านะคะ รถยังไม่ค่อยมีขนาดในเมืองนะ รถยังไม่ค่อยมีมีกี่คันนะคะ ถ้าเป็นกรุงเทพรถจะติดปานนั้นนะเนาะ วันนี้แดดออกสมศรีก็เลยมาแต่เช้านะคะ มาถ่ายวิวสวยๆให้ดูเนาะ ไปเที่ยวในโคเบนด้วยกัน ไปต่อเจ้า อันนี้เป็นตึกเก่าที่อนุรักษ์ไว้นะ นี่เจ้า เอ้า แสงแดดตะกี้มีแสงแดดลุกออกจากบ้านมา พอมาถึงนี่แดดหาย หก หกโมงกว่านะคะ มีโอกาสสมศรีก็มาถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศมาตอนเช้ามันไม่ค่อยมีคนไง มาตอนสายๆแล้วคนเยอะ เพราะมันเป็นทัวร์ลงนะแถวเนี้ย นี่เจ้า ถนนหนทาง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้กันเนาะ ไป บรรยากาศตอนเช้า ถ้าเป็นตอนกลางวันนี่ทัวร์จะเต็มหมดเลยนะแถวเนี้ย อันนี้สมศรีมาแต่เช้า มาเก็บภาพสวยๆฮะ เอฟ ซี ดูเนาะ นี่นะคะ หกโมงสามนาทีเจ้า ตอนนี้สมศรีทำงานเจ็ดโมง อันนี้มันอยู่ใกล้ตีทำงานสมศรีนะ ปั่นจักรยานไป ไม่ถึงห้านาที แต่เราจะเก็บภาพไปเรื่อยๆ เพื่อ เอฟ ซี เนาะ แดดมันออกแสงมันส่อง มาเที่ยวด้วยกันนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ตอนเจ้าก็จะมีคนออกกำลังกายนะ ถ้าตอนกลางวันเนี่ยทัวร์จะเต็มหมดแถวเนี้ย ทัวริสต์ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ ขอบรรยากาศรอบๆก่อนนะ ถ้าใครใครมาเที่ยวเดนมาร์ก ถ้าไม่ได้มาตรงนี้แสดงว่ามาไม่ถึงนะคะ <laughs> ข้างหลังนี่จะเป็น mermaid คนออกกำลังกาย เราเอาจักรยานก่อน แล้วเราจะเข็นขึ้นไปนะคะ แสงแดดกระทบ เดนมาร์กก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นรูปกงรูปปั้นอะไรอย่างอะไรอย่างนั้นนะเจ้า มาดูวิวกัน วันนั้นสมศรีลงไปแล้ว ตีสมศรียืนอยู่ฝั่งนั่นเนาะ ดูวิวกันเจ้าสูงๆ <sighs> เอ้า มีคนอยู่ตรงนั้นเห็นไหม นั่นน่ะมีคนนั่งอยู่ วันนั้นสมศรีอยู่ฝั่งนั่นจะก่อน วันนี้สมศรีมาฝั่งนี้แล้วค่ะ ตรงเนี้ยบรรยากาศสวยๆ แต่แดดมันเทาลงนะ ตอนนี้หกโมงเกิงนะคะ ไม่มีคนหรอก เพราะว่ามันเช้าอยู่ มีแต่คนออกกำลังกายแถวเนี้ย เพราะมันเจ้าอยู่เนาะ สมศรีก็จะมีภาพ หลายๆภาพเนาะ ภาพแบบ มุมใกล้มุมไกล ถือว่ามาสถานที่ท่องเที่ยวพร้อมกันกันแล้วกันเจ้า ส่วนมากก็จะเป็นคน ที่เป็นมาออกกำลังกาย นี้แสดงว่ามาไม่ถึงนะคะ ถ้าใครไม่ได้มาแถวนี้แสดงว่ามาไม่ถึงนะคะ ร้านอาหารว่าก็มีนะเนี่ย เห็นปะ ข้างทะเล มีเรือจอดเห็นไหม อันปุ่นติทำความร้อนของน้ำ น้ำที่เป็นใจในโคเปนเฮเกนเจ้า ตึกนั่นน่ะที่มีควันขึ้น ตอนเจ้าก็จะเงียบเหงานะคะ ใครอย่าถามว่าทำไมเงียบเหงา <laughs> เพราะว่ามันเจ้าอยู่มันมีคนมาแต่เจ้า บรรยากาศวิวสวยๆ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็จะมีของทะเลมาขายแล้วเนาะ แถวนี้ไม่มีนะคะ ของทะเล <laughs> โดยเฉพาะโคเปนเฮเกนนี่ไม่ค่อยมีตีเปิดเอาของทะเลมาขายหรอกเจ้า มีแต่ร้าน ตึกที่สมศรีทำงานอยู่ปู้นะเห็นปะ ตึกปุ้นน่ะ อันนั้นน่ะ ตึกที่สมศรีทำงาน ตึกกระจกปุ้นน่ะ นั่นน่ะ อยู่ด้านน่ะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆ ตอนเช้าเราก็จะปั่นจักรยานแบบสบายๆหน่อย เพราะว่ามันไม่มีคนเดินเนาะ ถ้าเป็นตอนกลางวันน่ะ คนเต็มหมดน่ะแถวตรงเนี้ย แดดส่องกระทบ มีเลยมีเฮลิคอปเตอร์มาจอดด้วยเห็นปะ เฮลิคอปเตอร์ บรรยากาศ สวยสวย ตะวันออก มัน ตะวันส่องกระทบนะ พุ่นเนี่ย ตะวัน น่ะ ตะวันพุ่นเนี่ย มีรถเก็บขยะแบบ รถเก็บขยะถังน้อยเจ้า ตรงนี้เป็นสถานที่เมอร์เมด ตอนกลางวันนี่ฟอเข้าไม่ได้เลยแถวเนี้ย เพราะว่ารถมันคนมันเยอะ แต่ว่าสมศรีปั่นจักรยานลงถนนเส้นปุ่นเนี่ย เพราะว่าขึ้นบนนี่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนมันเยอะ สถานที่ท่องเที่ยว อันนั้นเป็นค่ายทหาร อันนี้เป็น mermaid ใครมาไม่ ใครมาโคเปนเฮเกน ถ้าไม่มาตรงนี้ก็แสดงว่ามาไม่ถึง อีสมศรีมาถึงนี่ขนลุกสู่สู่ โอ้ย คนที่เป็นผิดหวังความรัก ตีเหมือนอะไรอย่างนี้ เหมือนตีรูปปั้นตีสงขลาน่ะ เออ ใช่ไหม สมศรีก็ไม่เคยไปนะที่สงขลา นี่แหละ คนที่เปิดผิดหวังความรักอย่างสักอย่างนี่แหละ อีสมศรีกะจำได้คุณสามีเล่าประวัติมาให้แล้วเนาะ สมศรีก็ไม่ค่อยจำมันเมินแล้วเนาะ
สมศรีขี้ลืมไงแต่ก่อนใหม่ๆแล้วจ้าครอบ ปาไปแล้วก็ ลืมคิงเจ้าเพราะมันหลายปีแล้วเนาะ ก็เล่าฟังถ้าจำจำได้ก็คือนั่นแหละผิดหวังความรักก็เหมือนที่ เหมือนที่หาดสมิหลาสงขลานั่นแหละเจ้าอืมที่มีนางเงือกนั่งบนก้อนหินเห็นไหมรูปปั้นคล้ายๆกันเลยเจ้า วันนี้น้ำลงเนาะก็เลยเห็นทีเจ้า เดี๋ยวสายๆมาน้ำขึ้นก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าใด นี่มันเจ้าอยู่ไงถ้าสายมาสักแปดโมงนี่คนเต็มหมดอะแถวเนี้ย มีแต่คนมาฟออืม มาพอรูปปั้นนี่แหละ สมศรีไปถึงตรงนี้ก็ขนลุกซู่โม่เป็นอย่างวะเนี่ยแปลกก็แปลกนะอืม บรรยากาศดีตอนเจ้าเจ้ามันอยู่ใกล้ที่ทำงานก็เลยมีเวลาไปถ่ายให้โฟนเนาะ มีคนด้วยตามมันลง เลยหันชัดเจ้า วันนี้ก็เป็น ตอนเจ้าเนาะก็เลยปาแอล ยังมีอีกหลายที่แล้วจะจะก่อยๆพาไปเนาะไปเจ้าเจ้าก็ จะได้เห็นแต่วิวนะเจ้า จะเข้าไปทางไหนก็เข้าไม่ค่อยได้ตัวใดเพราะว่า เหมือนจะไปดูภาพวงภาพวาดในตึกนะไปเปิดปุ่นสิบโมงปุ่น ก็ต้องปอต้องไปหลังเลิกงานนะคะ ช่วงนี้ก็จะพาไปดูวิวก่อนเนาะ นี่แหละเจ้าบรรยากาศ ใกล้ๆที่ทำงานนี่แหละปั่นจักรยาน สองสาม นาทีก็ถึง อันนั้นก็เป็นจักรยานเป็นให้เจ้านะคะจอดอยู่บนเนี่ย ก็จะมีนักท่องเที่ยวปั่นแอวปั่น ปั่นเที่ยวกันนะอืมนี่สามารถปั่นได้รอบๆบรรยากาศรอบๆ ก็ถ่ายให้พอเจ้า สวยงามไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กดแชร์สมศรีจิมเนอร์ แต่สมศรีจะปาไปแอลเรื่อยๆนะคะ ตอนเจ้าบรรยากาศดีๆ บรรยากาศดีดีเห็นไหม คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ช่วยกันกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์จิมนะเจ้าคลิปสมศรีสงสัยจะโดนปิดกั้นมีหลายคนส่งข้อความมาบอกว่าไม่หันคลิปสมศรีช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ